สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อตกปลาขุนยมนะครับ อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ก็เป็นแมตช์ห้าหมื่นนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกครับ เช็คสภาพอากาศแล้วน่าจะตกทั้งวันครับ ก็ นี่ครับ มาถึงก็ ตักข้าวต้มกินเลยนะครับ ไม่รออะไรเลยนะครับ ปลาเยอะมากครับ แต่ อย่างที่บอกครับฝนมันตกนะครับ
ลอยคอเลยอ่ะ
ลอยหัว
สูดอากาศ
โชว์ตัวครับปาล์มโชว์ตัวครับ ไม่เป็นไร สู้หมด วันนี้ก็จะถ่ายแบบลำบากนิดนึงนะครับฝนตกนะครับ ก็ ที่นี่บ่อสวยครับ ก็มีรีสอร์ทแล้วก็บ่อตกปลาครับ มาจับล็อกอะไรครับ
ได้นี่เลย ต้นกล้วย
ผมชื่อไอ้นะครับ
ไอ L A
ไอ้ ครับ
แต่เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนเป็นน้ำดื่ม
ครับ น้ำดื่มต้นแก้วครับ
เออน้ำดื่มต้มแก้ว
มีต้นกล้วย
เนี่ย
อันนี้มันจะสังแก้
ครับ จ่ายเรียบร้อยนะครับแปดเก้าเก้าหรือ
โอเคไอ้จ่าย ไอ้ทำบุญเติมครับทำบุญทำท้อนหนึ่งบาทเนาะ
ไก่
ทำท้อนหนึ่งบาท
ครับ มันไม่ได้หอม
เอาไม่ท้อนหรอก
ฮะ ครับ ครับปากทำบุญไปเลย
โอเค
เลขที่ออก
ทำบุญ
เซเว่นครับ
เซเว่นนะครับเจ็ด
เล่นตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ใกล้ๆเนี่ย ตรงไหนวะ
ใกล้ไหนปูนปูน เซเว่นครับ ไป ลุย
ลงลง
มาครับผม
คือแบบเลย
ก็คือ
ฮะ
ตอนนี้ชั่วโมงที่สองแล้วครับ ฝนเริ่มซาลงนิดนึง
นิดนึง
นะครับชั่วโมง
เดี๋ยวเข้าไปหลบต่อ
อ่าตอนนี้ปริมาณฝนก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ระดับห้านะครับ บวกเลยนะครับ
<laughs> คนเยอะเลย สุด
น้ำไหลเป็นทางเลยนะครับ
ๆโอ้ย
คันชั่วโมงนี้เล่นไซส์หกห้านะครับ อดีตผู้นำอยู่ข้างเรานะครับ
ปลาดำ โอ้ข้างหน้าหมดนะ
ศูนย์จุดแปดสามนะครับ
โดนโดน
ฮะ
ซ้ายไปละ
หลิวในช่างนะครับ
โดนโดนโดนข้างในไปละ
คนไหน
ข้างในนำขวามือปืน
ข้างในนำ
เออสต็อกสต็อก
ใครไม่รู้
ยี่สิบเก้า
ผมไม่รู้จักเขาอะ
ศูนย์จุดเก้าศูนย์
แต่เขานำไง
ตามไปถ่ายสักตัวที่
ต่อไปนะครับบ่อนกนนะครับ
โอ้โห เก็บทุ่นให้เขาก่อน เรามีสปิริตนะครับ
แก้แค้นหรือเปล่าดูจอ ศูนย์จุดหกห้านะครับไม่ยอมนะครับไม่ยอม
นี่ผู้นำอยู่ข้างเรานะครับ ว้าว
ไอ้อะ <laughs> ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้อะไรเลยครับ
เออ
โดนผู้หญิงแกล้งครับตอนนี้ครับ
อืม
ผมผู้หญิงไม่ได้ครับ
อืม
ตอนนี้ผู้นำปลากันโลกเปลี่ยนเป็นน้องบิวนะครับทีม
ใจมันอ่อน
อ่อนเลย
งานบิวบิวตี้นะครับ
มือไม้มันอ่อนไปหมด ผมได้แฟนเขาจะตืบเราอย่าอย่าอย่า
อืม
เฮ้ยอะไรวะ ไกลเกินไปแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี้จะเอาตัวละ วางเหยื่อออยไปสี่เหยื่อละ
ตรงนี้ก่อน หาดูไอ้ยาคือ
กล้องอย่าเพิ่งไปนะครับดูนะครับ
มาลุ้นปลาตัวนี้นะครับ โอ้ ผมเรียกวันนี้ครับขอโทษ นะครับน้องมอสก่อนครับมอสเอาไปนะครับ
ดูนะครับดูเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มีตัวแน่นอนครับผมตั้งใจเอาตัวละ
โอ้ ผมจะเต้น โอ้ เก้าหนึ่งไม่ทันตัวนี้ปลาใหญ่ต้องเก้าเก้าขึ้นนะครับบิ๊กครับบิ๊ก
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่นะครับ
โอ้ไม่โต
ตอนนี้ครับ
หกศูนย์ครับคุณ
ดูก่อน
อยากให้ดูว่า
บิ๊กสี่ว่าหกหนึ่งหมด
ดูว่าปลาอะไร
นะครับ
เอ้ย ว่าเหรอ
แก้เปลวได้เลยครับ
ไม่น่าจะวักครับน่าจะสายอ้อมครับ
เข้า เข้าปากเหรอ
น่าจะปากครับผม สายมันอ้อมเนาะ
ฮะมันอ้อมเหรอ
สายมันอ้อมใช่
โอ้เกินไปสอง
หวันมันเหรอ
หวันอะ
ฟุตครับคุณหนุ่มนะครับโกโก้
มันหวันอะ
ใช่
นะครับ
ดูสิ
นี่ไง ดูตะขอนี่ครับ
โอเค
เอาเอา
นี่นี่
มันอ้อมเฉยๆเนอะ
เชือก
อ้อมตรงนี้
นะครับตอนหลัง
จะไปไหม
ฮะ
ลองไปชั่งไหม
ลองเหรอ
มันประมาณหกศูนย์นะ
เอาเกียร์สามไปก่อนครับ
มัวแล้วแต่ป่ะ
เกียร์สามไปก่อนมาพี่ไอ
หรือว่าจะลอง
ต่อตกปลาคำสอนวีพีนะครับพี่ไอครับ
ไป ปลาตัวแรกครับผม
ฮะ
ปลาตัวแรกไปชั่งกันครับ
โอ้ยมันได้ช่างเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
หนึ่งจุดศูนย์หกนะครับ นำเบอร์ใหญ่ครับบอกล็อกด้วยนะครับ เบอร์สองนะครับจากบ่อศพมาฝางนะครับ
นี่ไอเต้ครับผมสวัสดีครับ
เบอร์สองศพมา เวลาสิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
มา
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนี้ไม่ทันนะครับต้องเห็นภาพนะครับมาครับครับ
หกสาม
เฮ้ย
บอ โอ้ขอบคุณมากครับ
รุ่นไรรุ่นไร
ไปยังออมสองนาที
ผมว่าได้นะพี่หกปลายนะ เอาดีๆเนียนๆ
เหลือเวลาหนึ่งนาทีสิครับ
หลบข้างหลังหน่อยครับ
ไปเหรอ
เป็นหลัก
เอ่ออ๋อนี่โอ้ยนี่นะ
เออได้ไดเก่าอ่ะ เก่งการวอกอ่ะ
ลุ้น
ลุ้นครับลุ้นไปเรื่อยๆครับ
มีอย่างแน่นอน
โอ้บ่อวินวินหนีน่านนะครับ ทำการแข่งขันที่น่านครับหัวสามหมื่น
หอมไหม
ขอถ่ายรูปครับ
ถ่ายตัวเด้อ
เบาอ่ะ
ถึงไอ้โดนไอ้โดนฝากกำไอ้โดน
ถ่ายตัวเด้อ
เฮ้ยเก็บไปแล้ว
โดน ฝากกำ <laughs> หมอยกก่อนนะจะฝากหมอกับหมอยกเขียวก่อนนะ
ครับอย่าลืมนะครับคลิปหน้านะครับบ่อวินวินนะครับจากหัวสามหมื่นครับติดต่อสำรองจองสายได้ที่บ่อวินวินนะครับ หรือทีมงานครับ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออสายอยู่บนไรเนอร์เฮ้อ
ไปแล้ว
ไปไปตัวตัวเด้อไปยังหัว
โอ้ย
ครับผม
โอ้โห
ไปครับ ขอตัวนะครับผม
พี่ที่บรุษยา
<coughs> นี่ครับ
อืมปลาตอง ที่ได้มาเหมาเด้อ
มันเกิดจากจำนวนปลา
สวยด้วย
ที่ เข้ามาฉวยเหยื่อเยอะครับ ไอตัวที่กินไม่โดนครับตัวนี้ไม่รู้ไม่เห็นนะครับเนี่ยโดนนะครับ
กระโดดเลย กำลังว่ายอยู่ดีๆเนาะ
พูดได้พูดได้ เอาเรามาทำไมไงครับ
จน
ครับตาย
ปลาสวยด้วยนะครับเนี่ย
บ่อตกปลาปลาส้มลำปางนะครับ
ห้าขีดครับผม
ผิวเลย
ตัวเล็กตัวเล็กจะเอาคืนหรือเปล่าตัวเล็กบอก
เจี๊ยบครับ
จะปล่อย
อันนี้เด็กปั้นของ
เจี๊ยบนินครับ
เฮ้ยหรือเปล่าครับเด็กปั้น
เจี๊ยบปานิน
ครับลุ้นปลานะครับกริดเงินฝางนะครับ
อืมลูกค้าเหมือนกัน
เก็บเงิน ดูดู
อันนั้นไปเลยครับ
วันนำ
อ่าห้าสี่เนาะ ครับ เอาครับพี่เดช ซี เอฟ นะครับ
นุ่ม จุ่มเลย
จุ่ม
เก้าศูนย์นะครับตัวนี้
จุ่มเลยจุ่มเลยนุ่ม จุ่มเลย
ครับโปรหนุ่มครับ โปรหนุ่ม แอล เอ็ม เอ Group นะครับโดยเฮกังนะครับขออนุญาตเอาไปย้ายออกนิดนึง
ปากินครับโอ้ยปุด
หืมสมหน้า <laughs> สมหน้าวะ
ปลาปุ๊บหัว เฮ้ยแบบพุดแบบพุดรุดแค่รุด
มาลุ้นปลาผู้นำนะครับ เดี๋ยวนะครับย้ายไปนี่ ลุ้นสอง
นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้เลย
ตัวไหนเนี่ย
เออลุ้นเลยตัวนี้ <laughs> สวดมนต์เลยนะโมตัสสะนะโมตัสสะแล้ว
เออได้ละ
ไอหนึ่งอะไรไอหนึ่ง นะโมตัสสะนะโมตัสสะวะ
สาม
ได้แล้วนะโมตัสสะเนี่ย
ตายแล้ว
หนึ่งในดวงใจ
จอบก็เก่งเล่นกระถาตัวตายแล้ว
โอ้วันนี้ใจไม่รักทำไม่ได้นะครับนักกีฬาทุกท่านวันนี้
นะโมตัสสะนะโมตัสสะวะโย
โอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้
อืม
ใกล้เคียงมากเลย
อยู่นี่ก็ได้บ่
บอกแปดศูนย์กับแปดห้า
กี่กี่ชั่วโมง ถึงสองชั่วโมง
กัน แปดห้าอ่ะ นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ออมไทยตรงนี้เลย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอโทษมอเฮียก่อนปะ
ไปเลย
ไปเลย มันมันได้อะหมอ เฮ้ยหมอ
ฮะ เจ็ดศูนย์นะเจ็ดศูนย์ไม่ได้แล้วไม่ได้ชั่วโมงนี้เนี่ย
สำหรับ พี พีนะครับชั่วโมงสุดท้ายนะครับ
หลังจากพิจารณาไปที่เรียบร้อย
พี พี
ครับผม ซอยครับ
ใช่
ซอยแล้วดีซีก็ได้นะ ซอยซิเต้เลย ครับดูของพี่กายอีกตัวหนึ่งนะครับน่ากลัวครับน่ากลัว
อืม
ติดตามดูนะครับ
น่ากลัว
ทีมงานหมีบิวตี้
แปดแปดเนาะ ที่ว่ามันแปดแปดอะ
ขอโทษ วิดไปหน่อย <laughs> ยังไงน่ะ
ต้องมีอะไรมีความหายตัวนี้
เนาะ
<laughs>
มันแน่นมันเป็นทรงกับทหารมันหล่อนี่น่าเสีย
แน่นครับ
เออ
โอ้พี่กายครับพี่
อืม
พี่พี่นานาครับหมอมีนำครับเต็งกะ
ปลาพ่อบอนะครับ ปลาพ่อบอ
เลย
ทีมงานหมีบิวตี้นะครับ
ดูตัวนี้ครับผม เลขเจ็ดนำหน้าแน่นอน
เจ้า
เจ็ดจริงๆเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผม
ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับเป็นผู้นำครับพ่อบอล็อกที่
รถไฟ
สามนะครับเวลา หนึ่งห้าศูนย์หกนะครับ
บอกว่ามันเลขเจ็ดแน่นอนอ่ะ
แต่
ยัง
เสียงมันล่มล่ำล่มล่ำเหรอ
ขานี้แปดแปดศูนย์เนาะ
กี่นาทีโดยประมาณนะครับ
อืม เกือบไปแปด
ฝนตก ฝนมี ฝนตก อะไร
เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีนะครับผู้นำก็ยังเป็นที่มอมี่นะครับ ทั้งปลาใหญ่นะครับ ปลาไซส์หลักนะครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับเรื่องตกปลาก็สุดยอดเรื่องอาหารก็สุดยอด เนาะหมอสุดยอดทั้งสองเรื่องเนาะตกปลาก็สุดยอดอันนั้นก็สุดยอด ทำได้จริงๆ โอ้ลืมถ่ายนะครับดราม่านะครับ โอ้โห ปลาขันนี้ศูนย์หกศูนย์นะครับตัวนั้นขึ้นก่อนนะครับศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ของพี่ต่ายบ้านส้มนะครับศูนย์หกศูนย์เหมือนกันนะครับ มัวแต่ลุ้นนะครับไม่ได้ถ่ายโอ้โหเสียดายจริงเสียดาย ก็ลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป โทษทีนะครับโทษทีโทษโทษท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
ครับ
เสียดายเสียดายจริงนะครับ
หลายนะครับ จะได้รู้นะครับแชมป์ห้าหมื่นบาทอยู่ที่จังหวัด
เฮียปิ๊กเฮียปิ๊กเร็วๆ เฮียปิ๊กสวยครับ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
สับเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียใจ นี่ครับผม
สาม
ไอ้โดนลากไอ้โดนลาก
หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาครับไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ
ว้าวไอ้โดน มาอย่างตอนนี้ ไปลุ้นครับไปลุ้นดู ไปลุ้นดู ไปลุ้นดู ไอ้โดนเสียดาย ไปลุ้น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  นะครับ นี่ครับผู้นำครับหมอไปไปไปดูหน้าตาจ้าง หมอเป็นผู้นำหมอต้องไปดู นี่ครับตัวแรกขึ้นช่างนะครับ โอ้โห
ศูนย์จุดแปดเก้านะครับผ่านไปครับ
โอ้ย
ตัวสุดท้ายนะครับ หลุนของ เหลียวในช่างนะครับเหลียวในช่างนะครับพี่น้อยนะครับ
พี่น้อย พี่น้อยเอาเรื่องกันเนอะพี่น้อยนะ
นะครับพี่น้อยนะครับเหลียวในช่าง
ดูครับ
เกิดดราม่าหรือเปล่านะครับ
ดูดูดูอารมณ์ครับหลบ
นะครับ
ลุ้นกันนะครับ
ศูนย์จุดเจ็ดตบมือให้หมอนี่ครับแชมป์ห้าหมื่นบาทโอ้โหครั้งที่สิบสองนะครับอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
หมอมี่นะครับ ไปไปสัมภาษณ์ผู้นำไปสัมภาษณ์แชมป์กันดีกว่า
อันดับสองนะครับป้วนใจฝางนะครับ
นี่ครับ นี่นะครับ
น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ
โอ้ยอย่ายาวอ่ะสองเลยอ่ะโอ้ย เดี๋ยวถ้วยสองใบ
อันดับที่สามนะครับป๋าบางลำปางนะครับ
ต้องได้กะโอ้โหมันอ่านถ้วยห้ามใจกะหมดห้ามใจกะ
น้ำหนักอยู่ที่ศูนย์จุดแปดห้า ครับรับไป ห้าพัน บาทนะครับ
โอ้โห
อันดับที่สี่นะครับอยู่ที่หมิวบิวตี้นะครับน้องบิวนะครับน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับรับไป สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
แปดสี่ได้สี่พันห้า
อันดับที่ห้านะครับ
ต่อตายสี่พันห้าครับ
คุณไอซ์นะครับน้ำดื่มต้นแก้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่
ว้าว
ศูนย์จุดแปดสี่นะครับรับไปสี่พันห้าร้อย
คุณไอก็ยังได้นะครับ
บาท
อ่า
อันดับที่หกนะครับขันที่หนึ่งนะครับขันธรรมดานะครับ
กวานพะเยา
พี่แป๊ะนะครับรับไป สี่พัน บาทนะครับ ขันชั่วโมงที่สองนะครับ พี่ดอยนะครับพี่ดอยนะพี่ตอยนะครับ เจ แอนด์ ที แพร่นะครับรับไป แปดพัน บาท ขันชั่วโมงที่สาม
ถึงถึง เก็บของครับเก็บของ
เฮียกันนะครับหนึ่งในทีมงานของ แอล เอ็ม เอ Group เชียงใหม่นะครับรับไป แปดพัน บาท อันดับขันที่สี่นะครับ คุณไอ้นะครับน้ำดื่มต้นแก้วนะครับรับไป แปดพัน บาท
น้ำดื่มต้นแก้ว
ขันชั่วโมงนะครับ
ได้สองช่องครับ
น้ำหนักอยู่ที่
กล้องข้อมูลนะครับ ครับ รางวัลที่สาม
นี้วัด พี พี สามนะครับแปดพันบาทแล้วก็รางวัลปลาเกล็ดอันดับห้านะครับ
ห้านะครับสองช่องนะครับตอนนี้ก็อยู่กับพ่อผลนะครับ คนละช่องสองช่องนะครับก็ นี่เป็นทีมจากจังหวัดน่านนะครับทีมหลิวหนึ่งในดวงใจนะครับ
เหยื่อหลิวเหยื่อละลา
เหยื่อละลานะครับนี่พ่อบอกว่าเหยื่อละลานะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้พวกเรานะครับ AI FREESTYLE นะครับ วันนี้พวกเราและผมและพ่อผลนะครับขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับพ่อผลมีอะไรจะฝากไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ อะไรวะขอขอบคุณเหยื่อละลาแค่นั้นนะครับ
อ้าวโอ้ยขอบคุณครับโอเคครับบ๊ายบายครับบาย